สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะฮะความขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่มีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่กับพระคำของพระเจ้าทุกวันถึงว่าทุกวันนี้ปัญหามันเยอะพี่น้องครับทั้งในเรื่องของโควิด -19 ก็ดีทั้งในเรื่องของฝุ่นพิษนะครับที่เราต้องสูดเข้าไปในแต่ละวันพี่น้องครับผมมองจากบ้านผมไปเห็นตึกไกลๆนะเมื่อก่อนจะมองแบบทะลุไปเลยนะครับพี่น้องครับเห็นตึกไกลๆไปเลยพี่น้องครับจนถึงนู่นนะผมมองไปถึงอาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารกสิกรไทยที่อยู่ตรง สะพานพระราม 9แต่ตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลยพี่น้องครับเช่นเดียวกันเมื่อเรามองไปหาเขามองไม่เห็นเขามองมาหาเราก็มองไม่เห็นตัวพี่น้องก็เท่าว่าเราก็อยู่ในภาวะของฝุ่นพิษที่เต็มอัตราศึกเหมือนกันวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับถ้าเราซื้อเครื่องฟอกอากาศได้ก็ดีขอพระเจ้าเมตตาประทานงบประมาณนะที่เราจะมีเครื่องฟอกอากาศในบ้านนะเพราะว่าฝุ่นเข้าไปในบ้านก็เยอะเหมือนกันบางครั้งเนี่ยสูดเข้าไปพี่น้องครับบางทีเราไม่รู้ตัวเรารู้ว่าฝุ่นพิษเหล่านี้ก็อันตรายมากก็อยากหนุนใจพี่น้องครับเช่นเดียวกันพี่น้องครับทุกวันนี้มันเกี่ยวข้องกับยุทโธปายของซาตานมาในทุกรูปแบบเช่นเดียวกันพระบิดาสอนว่าจงต่อสู้กับมันแล้วมันจะหนีเราไปและเราต้องใช้ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าในการต่อสู้กับยุทโธปายของซาตานเราต้องใช้พระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพี่น้องครับในการที่จะห้ามหันกับ สมุนของมารซาตานหรือแม้แต่ซาตานเองก็ดีพี่น้องครับเรารู้ว่าซาตานมันพ่ายแพ้นะต่อนะครับพระคำพระเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าใช้ในฤทธิเดชแห่งพระคำพระเจ้าในมัทธิวบทที่4จนสามารถเอาชนะการทดลองของซาตานได้ถึง3ครั้งแบบสบายๆเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราก็เลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์นะจงเลียนแบบองค์พระผู้เป็นเจ้าให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระองค์ก็เลียนแบบพระเยซูคริสต์ในเมื่อพระเยซูคริสต์เอาชนะการทดลองโดยการใช้พระคำเราต้องเอาชนะการทดลองที่เข้ามาหาเราโดยการใช้ฤทธิ์เดชแห่งพระคำพระเจ้าใช้สิทธิปัญญาที่มาจากพระเจ้าวันนี้จะแบ่งปันพี่น้องในพระธรรมสุภาษิตบทที่5นะข้อที่1ถึงข้อที่2นะครับมี2ข้อด้วยกันนะครับดูด้วยกันนะครับ บุตรชายของเราเอ๋ยจงตั้งใจต่อปัญญาของเราจงเอียงหูของเจ้าฟังความเข้าใจของเราเพื่อเจ้าจะรักษาความเฉลียวฉลาดไว้และริมฝีปากของเจ้าจะระมัดระวังความรู้ชัดเจนนะครับเป็นคำสั่งพี่น้องครับเป็นคำสั่งที่มาจากพระเจ้าให้เราตั้งใจต่อนะครับต่อปัญญาของพระเจ้าพี่น้องครับความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของสิทธิปัญญาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจพี่น้องครับทุกวันนี้เราเป็นคริสเตียนเราเป็นประชากรของพระเจ้าเราก็ต้องยำเกรงต่อพระเจ้าและใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าในแต่ละวันอย่าดูหมิ่นพระคำพระเจ้าพี่น้องครับอย่าเหวี่ยงพระคำพระเจ้าไปข้างหลังบุคคลที่สนใจในพระเจ้าจะพบของดีเมื่อเราใช้สิทธิอำนาจใช้ฤทธิ์เดชที่มาจากพระคำพระเจ้าพี่น้องครับเราจะเกิดสิทธิปัญญาเป็นสิทธิปัญญาที่มาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์ไม่ได้มาจากการไปเรียนจบมาสูงๆจบด็อกเตอร์สาขานั้นมันสาขานี้บ้างพี่น้องครับไม่ใช่แต่เราเรียนศาสตร์ของพระเจ้าเป็นศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เป็นศาสตร์ที่ก่อด้วยฤทธิเดชของพระเจ้ามันจงภูมิใจพี่น้องครับถึงแม้เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนไม่สูงเหมือนกับคนอื่นทางโลกแต่วันนี้เราอยู่กับศาสตร์หรือความรู้ของพระเจ้าเราแสวงหาปัญญาของพระเจ้า จงเอียงหูของเจ้าฟังความเข้าใจของเราชัดเจนนะครับและเป็นความตั้งใจในการเรียนเหมือนกันเราเรียนกับอาจารย์ใช่ไหมครับสอนเราเป็นนะครับเราต้องอ่านเราต้องศึกษาไม่พอเราก็ต้องตั้งใจฟังในสิ่งที่อาจารย์สอนทุกวันนี้เช่นเดียวกันเป็นนะครับจะเป็นคำสอนที่มาจาก พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าแต่ละวันที่เราต้องศึกษากับพระองค์กับเนี่ยมีโอกาสได้ศึกษากับอาจารย์หลายคนตอนนี้หรือเราไปที่โบสถ์ไปเรียนในกลุ่มเซลล์ก็ดีก็ต้องตั้งใจฟังไม่ใช่ไปโบสถ์ไปนะครับใจอยู่ข้างนอกนะฮะตัวอยู่ข้างในโบสถ์แต่ใจอยู่ข้างนอกพี่น้องครับไม่ได้ตั้งใจว่าวันนี้อาจารย์เทศเรื่องอะไรนะบางคนเลยถามสนุกๆว่าอะไรครับวันนี้อาจารย์เทศเรื่องอะไรแกล้งถามกันหลังจากที่ออกจากโบสถ์มาแล้วหรือแม้แต่ตอนที่รับประทานอาหารกันวันหลังจากที่เลิกโบสถ์แล้วหลายคนจำไม่ได้พี่น้องครับเพราะไม่ได้ตั้งใจฟังไม่ได้จดไม่ได้จำเลยวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่ต้นปี 2021 เราต้องตั้งใจพี่น้องครับต่อปัญญาของพระเจ้าและจดจ่ออยู่กับฟังพระสุรเสียงพระเจ้าผมเชื่อพระเจ้าตรัสกับหลายคนพี่น้องครับแต่หลายคนเมินเฉยนะพระเจ้าตรัสผ่านพระคำพระเจ้าทุกวันอยู่แล้วแต่หลายคนไม่อ่านพระคัมภีร์เลยพี่น้องครับวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับตั้งแต่เช้ามาจนถึงวันนี้ตรงนี้นะครับพี่น้องยังไม่แตะพระคัมภีร์เลยสักข้อเดียวสักคำเดียวกลับใจใหม่พี่น้องครับต้องตั้งใจใหม่นะครับว่าเราต้องตื่นเช้าในการใช้เวลาในการอ่านพระคัมภีร์เราต้องสามัคคีธรรมกับพระบิดาพระบุตรและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เป็นท่าทีที่ถูกต้องคริสเตียนที่บังเกิดใหม่ในฝ่ายจิตวิญญาณอยากหนุนใจพี่น้องครับเราต้องมีใจที่หิวกระหายอยากจะเรียนรู้นะอยากจะพัฒนาฝ่ายวิญญาณจากเด็กฝ่ายวิญญาณให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่วิญญาณนะจากคนที่ใช้การไม่ได้ให้เป็นคนที่ใช้การได้ จากคนที่พี่น้องครับไม่สามารถส่องสว่างได้เป็นเหมือนตะเกียงที่ริบหรี่แต่วันนี้เราเป็นตะเกียงที่จุดแล้วส่องสว่างสว่างกับคนในครัวเรือนไม่พอยังส่องสว่างกับคนทั้งปวงอีกด้วยเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าในข้อที่2ว่าเพื่อเจ้าเห็นไหมจะรักษาความเฉลียวฉลาดไว้เห็นไหมรักษาไว้ใจพี่น้องครับพระเจ้าสอนรักษาใจและใจมีสติปัญญาต่อเมื่อเรารักษาพระคำพระเจ้าไว้ในจิตใจของเราสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจของเราและไม่พอลิ้นฝีปากของเจ้าจะระแวดระวังความรู้ เราจะมีความรู้ที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับเราจะสอนอย่างถูกต้องเราจะพูดถึงพระเจ้าอย่างถูกต้องชัดเจนก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้และมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นต้องระวังพี่น้องครับในปีนี้ถ้าปีที่ผ่านมาเราเป็นคริสเตียนคนหนึ่งที่พูดถึงพระเจ้าในทางที่ไม่ถูกต้องปีนี้อย่าไปทำซ้ำรอยเดิมอีกปีนี้ต้องขอการทรงนำขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและเอียงหูของเราฟังพระสุรเสียงพระเจ้าและขอพระองค์ทรงนำในการใช้ถ้อยคำในการสอนในการว่ากล่าวในการตักเตือนอย่าลืมว่าเราต้องสอนนะครับเราเป็นสาวกพระเยซูคริสต์พระองค์ตรัสว่าอะไรครับออกไปสั่งสอนชนทุกชาติและสอนสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้พระเยซูเจ้าได้ใช้คำสอนในการพูดถึงเรื่องแผ่นดินพระเจ้าเราก็ต้องใช้คำสอนที่มาจากพระเยซูคริสต์พระองค์สอนเราครับเราต้องมาอ่านในพระคัมภีร์และนำสิ่งที่ได้รับจากพระคำพระเจ้าโดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์แบ่งปันหนุนใจสอนคนอื่นต่อไปพี่น้องครับวันทุกวันเราใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าและแต่ละวันฉวยโอกาสในการที่แบ่งปันและสอนผู้อื่นด้วยเป็นการรักษาใจเราด้วยเพราะเราสะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจ เอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับเอาละครับพี่น้องครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่พี่น้องครับในตอนต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องสวัสดีครับ